สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของสามเทคนิควางแผนทางการเงิน ก่อนที่จะลาออกจากงานประจำได้เร็วขึ้น ให้ทำแบบนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะก็คือเบื้องต้นเลยค่ะ อันนี้แป๋วได้มาจากส่วนหนึ่งของหนังสือของพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่ม The Money Coach ค่ะ การเงิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งข้อแรกนะคะ ข้อนี้คือเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมีการเก็บหอมรอมริบเงินสำรองนะคะ ถ้าจะลาออกนะคะ อย่างน้อยจะต้องมีเงินสำรองอย่างน้อย หก เดือนหรือ สิบสอง เดือนนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าหลังลาออกแล้วอะค่ะ เราจะไม่มีรายได้ใช่ไหมคะ หรือว่าระหว่างนี้เรายังหางานทำไม่ได้ เราจะต้องมีเงินสำรองในการใช้จ่ายขั้นต่ำนะคะ ไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถต่างๆเนี่ยอยู่ที่ หก เดือนหรือ สิบสอง เดือน ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนี่คืออะไร ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ค่าผ่อนบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอยู่ที่ ห้าพัน บาท ค่ากินของจีปาถะกินกาแฟอเมซอน หรือว่าคนหนึ่งติดกาแฟ ติดกาแฟของ Starbucks นะคะ อันนี้ค่าใช้จ่ายอยู่เดือนนึงประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท อันเนี้ยค่ะ ส่วนแรกก็คือค่าผ่อนบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าพัน บาท อันนี้คือเป็น ตัวที่มีความสำคัญนะคะ ส่วนในเรื่องของกาแฟนี่สามารถตัดได้ไหม กาแฟเราอาจจะไม่ทาน Starbucks ก็ได้นะคะ เพราะแก้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นถือเป็นจัดตัวสิน ตัวที่เป็นรายค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อันนี้เราอาจจะตัดออกไปหรือว่าลดทานอย่างอื่นนะคะ ก็คืออันนี้เราสามารถที่จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายขั้นต่ำต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลาออกแล้ว เพราะฉะนั้น หก เดือนที่เราจะต้องมีเงินทุนสำรองนั่นคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือ หนึ่ง ปีเท่ากับ สองแสนสี่หมื่น บาทถ้วนค่ะ ค่ะ สำหรับในข้อต่อไปนะคะ ก็เรื่องของการลดภาระหนี้สินหรือว่าเคลียร์หนี้สินให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เบื้องต้นเลยอะค่ะ เราต้องพยายามเคลียร์หนี้สินให้มากที่สุด เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับข้อแรกเนาะ ถ้าเรามีการเคลียร์มากที่สุด ภาระค่าใช้จ่ายขั้นต่ำเราก็จะน้อยลงไปที่สุดในการที่ค่าใช้จ่ายรายเดือน เราจะได้ไม่ต้องมีความกังวลระหว่างนี้นะคะ อย่างข้อสาม อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง ถ้าเราสามารถจัดการข้อนี้ได้ จะทำให้ข้ออื่นเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ แบ่งเบาได้มากขึ้นเลย นั่นคือในเรื่องของรายได้เสริม ตัวนี้แป๋วมองว่าเป็นตัวที่จำเป็นมากเลยนะคะ ซึ่งในส่วนการหารายได้เสริมในปัจจุบันถือว่ามีหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียว ยิ่งโซเชียลในยุคนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายอสังหาเป็นนายหน้านะคะ หรือว่าเป็นตัวที่ทำการขายออนไลน์ ขายของออนไลน์ ขายของ Lazada Shopee ออนไลน์ต่างๆ หรือการทำ Affiliate รูปแบบต่างๆ การทำ Dropship ก็ดี ซึ่งเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะศึกษาแล้วก็ ตัวไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ลองทำดูแล้วลองไปให้สุดนะคะ เชื่อว่ามันสามารถที่สร้างรายได้ได้ และอีกส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราจะลาออกได้ เพราะถ้าเรามีส่วนของรายได้เสริมอยู่แล้ว เมื่อณวันหนึ่งที่รายได้เสริมค่ะ เขามากกว่ารายรับของเราที่เป็นรายเดือนเงินเดือนของเรานะคะ หรือว่าเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายขั้นต่ำต่อเดือนนั่นเอง เมื่อเราลาออกก็คือยอดในตัวอย่างนี้ก็คือ สองหมื่น บาท เราก็สามารถที่จะ มีตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลาออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีรายได้เสริมอยู่ตรงนี้อยู่ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเราอาจจะให้รายได้เสริมตรงนี้มันแซงหน้าในส่วนของเงินเดือนไปก่อนนะคะ เราถึงจะลาออกก็ได้ค่ะ ส่วนตัวแป๋วเองนะคะ ที่ผ่านมาแป๋วเนี่ยก็คือเป็นพนักงานประจำมาก่อน ซึ่งทำงานธนาคารค่ะ ไม่บอกนะคะว่าสีสีอะไร อ่ะ โอเค อันนี้ก็พนักงานประจำเมนหลักคืออะไรคะ ใช่ค่ะ เมนหลักคือการที่ขายประกัน ประกันทุกชนิด ประกันชีวิต ประกันรถยนต์พรบต่างๆ ซึ่งเราก็ได้กลับไปคิดมองว่า เออ ตัวประกันนี่แหละเป็นสิ่งที่ประกันรถยนต์คือเป็นสิ่งที่ ทุกคน ทุกบ้านถ้ามีรถ จะต้องทำ เพราะว่าเราจะต้องทำพรบก่อน ต่อพรบก่อน ถึงจะสามารถนำไปต่อทะเบียนภาษีรถยนต์ได้ อันนี้ก็คือเป็นข้อบังคับจาก กฎบังคับที่เขาออกมานะคะ ของ ของกรมขนส่งทางบกนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ทำตรงนี้แล้วก็จะถือว่าโดนปรับผิดกฎหมายด้วยนะคะ อันนี้เองจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ในการที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้ เราก็เลยมองตรงนี้และได้มาทำตรงจุดนี้เนาะ ก็คือตรงนี้ เนื่องจากส่วนหนึ่งว่ามันเป็นตัวที่ทุกคนต้องทำ และเรามองว่าตัวนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้ง่ายๆเลย เพราะว่าการที่มาทำตรงนี้เราไม่ต้องมาสังกัดใดๆ และมันเป็นโบรกเกอร์ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการแค่บอกต่อ เพราะยังไงทุกบ้านก็ต้องมีประกันรถอยู่แล้ว ต้องมีพรบอยู่แล้ว เขาเมื่อเขาทำตรงนี้เราก็สามารถที่ได้ส่วนลดสูงสุด เบื้องต้นเริ่มต้นที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นคือหมายถึงว่าสมมติว่าค่าเบี้ยประกันรถยนต์อยู่ที่ สองหมื่น บาท เราก็สามารถที่จะรับ สองพันสี่ร้อย บาทเบื้องต้นกันเลยทีเดียว นี่ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกตัวหนึ่งที่เสริมกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังสามารถที่จะหารายได้เพิ่มเติมจากการที่เราบอกต่อในการที่เป็นสมาชิกนั่นเอง ก็คือเราแค่บอกเขาให้เราซื้อใช้ ให้เขาซื้อใช้ เขาก็ได้รับส่วนลดในฐานะของสมาชิก สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ เราเมื่อมีการสะสมมากขึ้น เรายังสามารถได้ได้เลื่อนระดับเพิ่มขึ้น แล้วเรายังได้มีค่าตำแหน่งต่างๆเพิ่มต้นเริ่มต้นขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มขึ้นด้วย และนอกจากนี้นะคะ เมื่อเราตำแหน่งสูงขึ้น เราก็จะมีค่าตำแหน่งต่างๆ และมีทีมงานสั่งทำทีมงานสายงาน แค่ซื้อกินซื้อใช้ซื้อประกันรถพรบก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับทุกคนและทุกระดับกันเลยทีเดียว ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของแป๋วในสิ่งที่แป๋วได้ทำอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ถ้าใครติดตรงไหนนะคะ หรือว่าสนใจตรงไหนก็สามารถที่สอบถามแป๋วมาได้เลยนะคะ เพราะว่าแป๋วให้บริการที่เป็นเรื่องของประกันภัยออนไลน์อยู่ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าสอนงานในเรื่องของประกันออนไลน์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ